สวัสดีครับ มาพูดคุยกันในช่วงของข่าวคราวอเมริกันเกมกับ TaizonUpdate กันนะครับ NFL ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นี้ จากที่กำศึกกันมาทั้งหมด สิบแปด สัปดาห์ เราก็ได้รู้ผลกันแล้วนะครับ ว่าทีมไหนที่ได้เข้าสู่รอบเพลย์ออฟ ทีมไหนที่อกหัก แล้วก็ต้องไปเริ่มนับหนึ่งในการดราฟต์ตัวผู้เล่น วันนี้เนี่ยผมก็จะมาสรุปให้ได้เห็นภาพกันทั้งหมดเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องไปดูอันดับของบรรดาทีมต่างๆ ที่ได้เข้ารอบเพลย์ออฟในตอนนี้กันก่อนนะครับ ทาง afc ครับ ก็อย่างที่รู้กันอยู่แล้วว่า Kansas City Chiefs นั้นแบเบอร์ในการที่เป็นทีมวางอันดับหนึ่ง พวกเขาก็ไม่เสียราคาของการเป็นแชมป์ซูเปอร์โบว์สองสมัยซ้อนนะครับ แม้ว่านัดสุดท้ายนั้นจะส่งสำรองไปให้กับ Denver Broncos นั้นบดขยี้ก็ตาม ก็เป็นแชมป์ดิวิชั่นด้วย แล้วก็เป็นที่ว่างอันดับหนึ่งไม่ต้องแข่งในสัปดาห์ที่จะมาถึงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ต้องไปรอให้คู่แข่งที่หลุดรอดมาอันดับที่แย่ที่สุดมาเจอพวกเขาด้วย มันดีหลายอย่างทีเดียว ส่วน Buffalo Bills ครับ ก็มาเป็นอันดับที่สอง แล้วก็ส่งสำรองเล่นเช่นเดียวกันนะครับ ในนัดสุดท้ายของฤดูกาล Baltimore Ravens ก็ถือว่างานไม่ถึงกับยากมากนัก ในการได้แชมป์ดิวิชั่น แล้วก็ยึดอันดับที่สาม Houston Texans นะครับ ถูกมองว่าเป็นแชมป์ดิวิชั่นที่เกรดต่ำที่สุดเลยก็ว่าได้ เข้ามาเป็นอันดับที่สี่ โดยพวกเขานั้นจะเจอกับ แอล เอ Chargers นะครับ ในรอบ Wild Card ซึ่งก็ต้องบอกว่าทาง Chargers เองเนี่ย ก็ต้องชนะในนัดสุดท้ายถึงได้อันดับนี้นะครับ อันดับที่หกนั่นคือ Pittsburgh Steelers นะครับ โดยผลงานพวกเขาเนี่ยเท่ากับ Denver Broncos ก็จริง แต่จะได้เปรียบในเรื่องกฎ head to head หรือในเรื่องของการเจอกันนั่นเอง เราก็จะตัดจบเฉพาะส่วนของทีมที่เข้ารอบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะบรรดาทีมที่ตกรอบเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปโอนส่วนที่จะมาพูดคุยกันในเรื่องของอันดับในการดราฟต์นั่นเอง ส่วนในเรื่องของทาง nfc กันบ้างครับ nfc ในตอนนี้เนี่ยก็จะมี Detroit Lions ซึ่งนัดสุดท้ายของฤดูกาลทำศึกกับ Minnesota Vikings เดิมพันอันดับหนึ่งและอันดับห้านะครับ ปรากฏว่าพวกเขาเนี่ยทุบใส่ Minnesota Vikings แบบเด็ดขาดเลยนะครับ เป็นการย้ำแค้นใส่ Vikings ได้แบบเขาเรียกได้ว่าสมราคาของการที่ถูกมองว่าตอนนี้ขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งซูเปอร์โบว์แล้วนะครับ จากทีมที่เคยถูกมองว่าเป็นพวกทีมต้องอาถรรพ์ทีมหมูน้อยธรรมดา ปีนี้น่าสนใจทีเดียวครับสำหรับทีมทีมนี้ Philadelphia Eagles ครับ ก็ในนัดสุดท้ายของฤดูกาลก็ผ่อนเครื่อง แม้ว่ายังคงเอาชนะได้ก็ตาม เข้ามาเป็นอันดับที่สองนะครับ อันดับที่สามคือ Tampa Bay Buccaneers นะครับ โดยพวกเขานั้นอันดับเหนือกว่า แอล เอ Rams เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ของการชนะคู่แข่งที่อยู่ในคอนเฟอเรนซ์ด้วยกัน หรือที่เขาเรียกว่าใน nfc ด้วยกันนี่แหละ แปดต่อสี่ กับ หกต่อหก ส่วน แอล เอ Rams นะครับ ได้กลายมาเป็นแชมป์ดิวิชั่น โดยการที่พวกเขานั้นสถิติอาจจะเท่า Seattle Seahawks ก็คือชนะ สิบ แพ้ เจ็ด แต่มันมีกฎอย่างที่ผมเคยอธิบายให้ได้ทราบไปแล้วครับ เขาเรียกว่าเป็น Strength of Victory หรือว่า เอส โอ วี ซึ่งเราจะเห็นว่าแรมนั้นมีอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ Seahawks นั้นมีอยู่แค่ สี่สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เชื่อกันนิดเดียวเอง แล้วก็ทีมอื่นๆที่เข้ารอบมาในฐานะทีมที่เป็น Wild Card ไวกิ้งนั้นอกหักนะครับ ไปพังเอาในนัดเดิมพันฤดูกาลก็หล่นมาเป็นอันดับที่ ห้า อันดับที่ หก ก็จะเป็น Washington Commanders หนึ่งในทีมม้ามืดของฤดูกาลนี้เลยนะครับ แล้วก็อันดับที่ เจ็ด นั่นก็คือทาง Green Bay Packers นั่นแหละครับ คือบรรดาทีมทั้งหมดที่ได้เข้ารอบ เพลย์ออฟ ผมมาสรุปให้ได้ทราบกัน เดี๋ยวตอนต่อไปก็จะมาพูดกันถึงบรรดาทีมอกหัก ว่าทีมไหนได้อันดับที่เท่าไหร่ในการดราฟกันบ้างครับ